ชิปหน่อยชิปหน่อย
โหมาเลยตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
จะเลิกยังอ่ะ
กี่โมงอะ
5 ทุ่มครึ่ง จ็อกสี่ คนยังเยอะอยู่เลยอันนี้หมดเลยปะ เฮ้ย
เขียวแบบ
มันอันเล็กนี่มันถูกลงปะ ค่ากรอบ10 บาทปะ เอ้าอันเล็กมันก็ต้องถูกลง
มาถึงเรือเขาหมักเลย
เกมยังคะ นุกเกอร์นุกเกอร์
หกนะเสีย
โพสลงเลยอาม
นี่ไงถูกกว่า
มีคนมาหลังนี่
กลับมาจะกลับ
ต้องเก็บค่าบอร์ดใหม่
เก็บใหม่ที่มันเลิกไปแล้ว จัดการไป
พี่ไอขอชิปค่ะ พอแล้วใช่ไหมคะ
สี่นะ 168จ้า
ไป
1
พี่ไพี่ไอ พี่เจ พี่เต้
วันนี้เล่นได้10 เกม
10จ่ายแค่9นะคะ
คือตายก่อนถึง10
ถ้าเล่นครบ10จ่ายแค่9ค่ะ
โอเคครับ ผมเรียบร้อยนะ
พี่พีช4นะ
นี่
มิสแนนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พอแล้ว
พี่ไอ พี่เต้ พี่เจ
สี่เหมือนกันซีเกม168ครับชื่ออะไรนะตามครับ
ไทม์เท่าไหร่นะ
ตาม
ไทม์ได้ไหมอะไร 4นะไทม์นะ
4 4 168
ขา เดี๋ยวพี่กำลังหาคน
ไว้
อุ้ย
มี
ขอบคุณมากค่ะพี่เจพอแล้วใช่ไหมคะ2
เขาเล่นอยู่
4 5พี่เจ5เกมค่ะ190ค่ะ
ก็ไหนร้าน ว้ายไฟติ๊กต็อกเรา ไปเติมแล้วมั้งพี่ว่าไปเติมแล้วแหละ พี่ยืมแดง
นี่ครับ
ขอบคุณมากค่ะ เจลงเลย ขอบคุณนะคะ
ชิปมา
เจลงเลย เจลงเลย
เอาชิปยังไม่ได้ให้เลย
นับใหม่ราคา
เออ พี่เชษนับถุง10 ให้น้องใหม่
นับแปด
อ๋อ8ใช่ไหมไม่เธอจ่ายไปแล้วเอาแต่ชิป
นับแปดนับแปด นี่ไง
ชิปเดิมยัง
ไง
เอาแต่ชิปไงนี่ไง
อยู่นี่
นี่ไง
เดี๋ยวมาจ่ายเป็นลายชิปเอา
ใช่ ก็เดี๋ยวไปบวกต่อ
ไม่จำบอกว่าค่าเกมจ่ายไปแล้ว
ไม่ก็ต้องทำเป็นถุง10ให้น้องเดี๋ยวจำไม่ได้
เหมือนกันเจมจำได้
ชิปเลย จำได้ผมจ่ายไปแล้ว 24 บาทเดี๋ยว
เรารู้กัน
ไปหาหารต่อ
เธอจ่ายไป2นะ โอเค
ใช่นี่ไง
นี่ต้องเริ่มปิดสนามแล้วนะ
ฝากหน่อย
ได้ค่ะพี่
ไม่เอาแล้วครับ
ได้ให้ขอบคุณนะคะให้เอิญไล่มา
สนามสุดท้ายพี่โอนมานี่นะ
ให้เอิญไล่มาเป็นเบอร์9ปิดแต่8 พี่
เพราะเมื่อกี้จ่ายไปแล้ว24 บาท
สนามนี้ใต้เช็ดแล้วเหรอ เช็ดแล้วเหรอ
เออ ยังได้
ไม่มีคนแล้ว
ปิด2เลยก็ได้ค่ะ
สองเดี๋ยวเอานั่นมานี่นะ
ไหนอ่ะ
จ้ะ
ตอนนี้หรอ
อันนี้ค่ะคน นะ
ไปพูดกันไปละ
เอาไหม ได้ ได้นะ เอาเหรอ อีกเกม คนยังเยอะอยู่เลย พอแล้ว
ใช่ เดี๋ยวไว้มาใหม่
ได้ค่ะ
กินด้วยกันด้วยนะ
2 4 6 2 4 5 5 กับ 4 ค่ะ 168กับ190เป็นเท่าไหร่200 358
ผมสแกนบัญชีมือ
ค่ะ
บ้านจริง
ถ้าจะเล่นกับกุ้งพี่ต้องอยู่ดึกนะ
ครับผม
เล่นกับหนูหนูจะเริ่มเล่นประมาณ 5 ทุ่มครึ่งเที่ยงคืน <laughs> ขอบคุณมากค่ะไว้มาใหม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
่
แน่แน่
โอ้ย
ถูกไหม
เกมเดียว
เราจะกลับแล้วหรือว่าดึงตรงนี้เกมสุดท้ายนี่แหละ